เอา อันนี้เป็นขั้นเดิมที่เข้ามาที่แรกมันเป็นอะไรพี่ดังเสียงดังเสียงดังก็ออกตัวก่อนเลยใช่ป่ะ นี่ใส่ตัว สี standard ผ้าผสม มันแข็งใช่ไหมตอนมา ตอนนี้นิ่มไหมครับ เดี๋ยวลองเนี่ยมันมีมันมันมีอยู่ตรงนี้หน่อยนึงมานี่ ว่าพี่เหยียบคลัตช์แช่เขาจะ
ตอนแรกมามันดังกว่านี้
โอ้มันดังจนสะเทือนเลย
เดี๋ยวนะลองลองเหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าเกียร์ก่อนว่าเข้าเกียร์ง่ายไหม ลองเข้าดูทุกเกียร์เลย
เข้าง่ายทุกเกียร์เลยนะ
เข้าง่าย
อ้าวลอง
ส่วนเรื่องดังอ่ะคือตอนแรกมาดังกว่านี้ตอนนี้
มันดังแรง
แรงกว่านี้
ดังท่วมเสียงเลยนี่มันจะไม่ดังแทบจะไม่ดังแล้วเหลือหน่อยเดียว
อืม คือสปริงยังตึงอยู่ใช่ปะมา
อืม นี่แหละข้อมันให้โตอยู่ แล้วเดินหน้าถอยหลังมั้งนะ เดินหน้าถอยหลังนี่ เอาถอยมา
แล้วทีนี้มันก็จะหายละ
โอเคพอ
ใช้ไปอ่ะ
พอแล้วผมจะวางไฟบ้างไง โอ้ผมปาดว่างหันมันมันคักโคตร นี่ เอาไปมีไม้นึงเนี่ย นี่แหละที่ผมเบียดมันแข็งไง ผมบอกมันลุ้นไปหาปลายเกียร์ผมว่ามันพ้นหาปลายเกียร์ได้ แต่เขาจะไปว่าไหนปลาลงมาถ่วมเลย ตอนนี้มันไม่ได้ยินเลยเสียงทำเสียงเสียงรถแต่เจ้าผมเห็นมาผมไม่ได้ยินเลย เนี่ยทำเสียงเสียงเสียงรถ พอกันเลย ตอนนั้นมันถ่วมเลยนะ นี่มันจะเงียบลง เพราะว่า
นะช่าง
รถมันก็จะยับยิ้มก็
ช่างเดินเข้าไปหน่อย <laughs> อธิบายหน่อย ก็คือตอนแรกมามันดังแรงกว่านี้
อธิบายดู มันดังแรง
เพราะว่าใส่แผ่นโครงตอนเดียวมาแต่ว่า ใส่นานเกิน มันเลยเป็นไรนะ
ปลายเกียร์ปลายเกียร์มันเน่าก่อน
แต่เดี๋ยวใช้ไปมันก็หายพี่ เพราะว่ามันใส่โครงเงียบไปแล้ว
ถ้าหายก็หายถ้าไม่หายมันก็เสียงเท่านี้
อืม
ถ้าไม่หายมันก็เสียงเสมอเท่านี้ถ้าเสียงเท่านี้ถ้าอยากจะหายจริงก็ต้องเปลี่ยนตรงปลายเกียร์มันเปลี่ยนลูกปืนปลายเกียร์กันรุนมัน
ปลายเกียร์สี่อะนะ
ปลายเกียร์สี่มันมีไอตัวดันกันรุนอยู่ตัวนึงเป็นวงแหวนกันรุนมันน่าจะรุนออกมาหน่อยนึง
อืม อืม สรุปเป็นที่ปลายเกียร์สี่
มันเจ้ามันคม
คมกันเลย
เออมันกันคือคุ้ม เป็นไปไม่ได้อยากคุ้ม
อันนี้ที่ว่ามันดัง
อ่ามันรวมมั้งไง
มันหลวม
เออไม่เรียนนี่เฟืองตรงนี้
เฟือง
เออมันคม แต่ว่าขันตีมันเรียบลงก็ดีน้อยหนึ่งโดยบ่เปลี่ยนตัวนี้จริงกะ มันจะมีวงแหวน แหวนดันลูกปืนอยู่กันรุนมัน
อืม